ไม่มีเงินเก็บ เราอยากซื้อที่ดินด้วยวิธีการผ่อนจ่าย สามารถทำได้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องก้าวไร่ของเรา จะมาบอกเล่าวิธีการซื้อที่ดิน กรณีที่เราไม่มีเงินเก็บนะครับ เราไม่ได้มีเงินสดเลย แต่เราอยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่ง เราจะทำยังไง มีหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้ครับ วิธีการก็คือ การซื้อที่ดิน จากเจ้าของที่ดินโดยตรง โดยเขียนสัญญาขึ้นมาตกลงร่วมกันนะครับ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย คลิปนี้ผมจะมาเล่าจากประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับ ว่าผม ซื้อที่ดินหนึ่งแปลง แปลงนี้มีขนาดพื้นที่2ไร่ ก็คือป้าผมเขาประกาศขายที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่2ไร่ ป้าผมเขาขายไร่ละ 100,000 บาท จำนวน2ไร่ แปลงนี้ก็จะมีมูลค่า 200,000 บาทนะครับ ผมก็เขียนสัญญา ซื้อขายที่ดินแปลงนี้ ในราคา 200,000 บาท เงื่อนไขก็คือ วางเงินดาว 10% 20,000 บาท แล้วก็ผ่อนจ่ายเป็นงวด งวดละ 10,000 บาท 18 งวด ก็จะครบ 200,000 บาท ป้าผมเขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยจบราคากันได้ที่ 200,000 บาท ส่วนค่าโอนช่วยกันออกคนละครึ่ง ผมก็ใช้เวลาไม่ถึง2ปีนะครับ ก็สามารถโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้มาเป็นชื่อของผมได้ แต่วิธีการซื้อขายแบบนี้ นักกฎหมายเขาไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะมีความเสี่ยงสูงมาก ที่ผู้ซื้อไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อที่ดินโดยวิธีการนี้นะครับ เราต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ และก็อย่าเขียนสัญญาระยะยาวเกินไป เพราะจะทำให้ความเสี่ยง จะยาวตามระยะสัญญาซื้อขายด้วยนะครับ ที่เราต้องรีบทำที่สุดก็คือหาเงินมาปิด เพื่อโอนกรรมสิทธิ์ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ และหลังจากโอนที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของผมแล้ว ที่ดินแปลงนี้ผมก็ปลูกต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ป่า ประมาณ100 กว่าต้นในพื้นที่ ก่อนหน้านี้ที่ดินแปลงนี้ป้าผมเขาทำข้าวโพดนะครับ ทุกๆปีเขาจะทำข้าวโพด แต่พอเป็นที่ของผมแล้วเนี่ย ผมก็ปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่เลย และในคลิปหน้า ผมจะพูดถึงที่ดินแปลงที่2ที่ผมซื้อเพิ่มครับ มีขนาด 6 ไร่ ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่า มูลค่าที่ดินที่ผมซื้อ 6 ไร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ ผมเขียนสัญญาอย่างไร ที่เจ้าของที่ดินยอมขายที่ดินแปลงนี้ให้ผมนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม และอย่าลืมกดติดตามช่องก้าวไร่ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ